กะทิ
กะทิ
โอ้ยชะตาชีวิตมึงขาดแล้วกะทิเอ้ย
ที่นอนเลยว่า
โอ้ หม้อก็อยู่นี่พอดี
พอดีหมอตัวเนี้ยหมอน้อยเนาะ หมอน้อยเนาะพอดีเลยเนาะ
ออกมาต้มไก่กินต่อตอนแรก มันเข้ามา
ยาว เอาเฮ้ยกูขอเอาไปเลี้ยงกันนะ นี่
แม่มึงถามเจ้าของเขาแล้ว
เอาคอแล้วขอไปเลี้ยงนะ
มึงเอาไปเลี้ยงอีหลีนี้
เออเลี้ยงหลี เนาะกะทิเนาะ
ชะตาชีวิตของมึงจะเป็นยังไง
คอกูคอหม้อพร้อมนะ คอกูคอหม้อพร้อม หม้อพร้อม
มึงเอาไปเลี้ยงอย่างหมอ
เอาไปเป็นอุปกรณ์ในการเลี้ยง
อืม
เป็นอุปกรณ์ในการเลี้ยง เลี้ยงปลาเลี้ยงทองนะ
อันนั้น น่ารักนะ <laughs> จุย
เอ้ยเขาไม่ได้เลี้ยงท้องดอกเขาเลี้ยงพอดีเลย เศร้าเพียงนี้ สั่งเพื่อนเศร้าเพียงเพื่อนเศร้าเพียง เอาไปเป็นคู่ยีบูอยู่เฮือน ให้มันกัดเพิ่นแล้วหมาใหญ่กัดเพิ่น
มีจักตัวสมัยตะกี้หมามึง
มี3-4 ตัวแล้ว
ตอนนี้เด
เหลือตัวเดียว
มึงกินเบิร์ด
กูเลี้ยงไปแล้ว กูเลี้ยงไปแล้ว เลี้ยงปลาเลี้ยงทอง แต่แพงมานี่สิ
กะทิติ
กินได้เนาะกะทิเนาะ เนาะกะทิเนาะ
เกลือเข้ามันซ้ำได้
กะทิหิ้วข้าวบ่กะทิ บ่ได้ขูดคนเงี้ยบันไดดอกสันนี่ พอดีเลยสัน คนเนี่ยโอ้
โอ้เบิ่งตามันมึงเบิ่งตามันหรือว่ามึงเสียวมันไปฮะ
เป็น ตาขูดคนง่ายเนาะ เป็นตาขูดง่ายเนาะ คนเนี่ย เนาะกะทิ เข้าแห้งนะพูดถึง
บ่ได้มีได้พิษดิกงพิษดิกี
แบบนี้แหล้วหมาบ้านนอกเขาเนาะใหญ่ไวนะ ตอนเลี้ยงมักเสือนี่เอาเพชรดีกีมาให้มันกินใหญ่ไวกันแต่ว่าแล้วมันจะเป็นอะไรมัน โซง่าย
เอาเพชรดีกีมาเลี้ยงหมาแล้วก็กินหมาเจ้าของ
เออ ถุย หมาเจ้าของบุกินเว้ยกินหมาพื้น
มึงนี่เนาะ ที่มึงตากแดดไว้อยู่ฮะ
เนื้อแบ้เนื้อแบ้
บ่แม่น
เนื้อแบ้
มันกินแบ้ แต่มึงหากินหยัง
เนื้อแบ้
บ่แม่น
มึงจักงัวเตี้ยบ่เลยเนี่ย
มึงกล้าสาบานอยู่บ่เอ้า
เนื้องัว เนื้อโพนยังคำ
มึงกล้าสาบาน
ข้าพเจ้า
เอ้า
ข้าพเจ้าสู่นี่หมดเลย
อืม
กูสาบานต่อหน้าต้นมักตะคบก็ได้ เป็นเนื้องัว งัวเตี้ย แต่บอกเรียกมันงัวเตี้ย
โงกี้ฮะ
เออ
งัวหยังกะโหลกงัวมันคือแปลกๆ
มึงรู้จักงัวแต่งบ่
<laughs> แว่น
งัวแต่งอะนะ
<laughs> งัวแต่ง
เป็นงัวแต่ง
อืม
กะโหลกมันเลยบ่คือกัน เอ้ยอย่าแย่งกันเฮ้ย กัดกันเหมือนหมาเลยมึงเนี่ย
เอาแหมกะทิ
ก็
อืมกาแฟสู้เขา
มาบอต้าได้ห่วง
กาแฟสู้เขา
มาต้าบ่ห่วง
อืม
มาทองแม่มาทองสู่เขา
ดักสุดเงือกงะงะอยู่ ว่าได้กินเพียงเรามึงนะ
กาแฟกินเซยอันนี้งื้องื้องื้ออยู่นั่นแหละ
ง่ายเลยเสยเอาเป็นผู้หญิงเนาะ ไปแล้ววะไปดีกว่าวะ กินนมแม่ดีกว่าวะแม่กัดคออีกเดี๋ยว อิ่มแล้วบ่เฮ้ย ทั้งหลายอิ่มแล้วบ่ได้เวลาแล้วเมื่อแล้วเนาะอิ่มแล้วก็ได้การละเอากับเมื่อแล้วบัด นี่ นี่นั่งหมอเลยเป็นได้วะนี่ไป ทั้งหลายสินอนเล่นอยู่ในหม้อนี่แหละทั้งหลายก็ได้ เนาะ นอนเล่นในหม้อนะเฮาก็สิดังไฟอุ่นๆในทั้งหลายผิง ทั้งหลายก็หายหนาวแล้วเบ้อไฟอุ่นๆเฮาก็เมื่อแล้วบัด ทั้งหลายสินอนเล่นน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นแล้วทั้งหลายอาบน้ำผิงไฟแล้ว
โอ้
อยู่เฉย ครับแบบใดบันดดบัน ไอ้